ครับขอสวัสดี สมาชิกเพื่อนพ้องน้องพี่ ทุกๆคนที่ติดตาม YouTube ท่องเที่ยวครูแจ้งมาโดยตลอด ในห่วงนี้ครูแจ้ง ไม่ได้ทำคลิปใหม่ๆเพื่อมานำเสนอ ด้วย สาเหตุของไม่สามารถจะนำ มอเตอร์ไซค์คู่ชีพ ออกท่องเที่ยวได้ในฤดูฝนนะครับ ซึ่งก็เป็นการดีที่ ได้มีการเตรียม พาหนะ ตัวใหม่ ซึ่งก็คือ ไฮลักซ์แชมป์นะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ ในการที่จะออกแคมป์ ใน ทุกฤดูไม่ว่าจะเป็น ฝนร้อนหนาว นะครับ ซึ่งก็จะมานำเสนอ การดำเนินกิจกรรมกับไฮลักซ์แชมป์ ก็ขอ ให้เพื่อนๆได้ ติดตามเรื่องของการนำเสนอ ในคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณและขอ สวัสดีครับ
ครับสวัสดียาม บ่ายวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับวันนี้ แจ้ง ก็ได้มาอยู่ที่ ศูนย์ แสดงรถยนต์โตโยต้า ของอำเภอ บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับรถสวยๆของโตโยต้า เยอะแยะเลยนะครับ มาพร้อมกับลูกชายครับพี่โต้ ผม สาเหตุที่มาในวันนี้ก็เพราะ เป็นฤกษ์ดีในการจะมารับมอบรถโตโยต้าแชมป์ กระบะ ตอนเดียวนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์ดี ก็ถือว่า ได้พาหนะ ตัวใหม่ ที่จะพาครูแจ้งไปท่องเที่ยว ในทริปต่อๆไปนะครับ ครับในที่สุดเราก็มา เป็นเจ้าของ โตโยต้าแชมป์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ทะเบียนสี่สี่สามหกนนทบุรีนะครับผม คือของโตโยต้าแชมป์ ตอนนี้ครูแจ้งก็มา อยู่ที่ Lion Camper Thailand ครับ ได้โอกาสมาทำ นี่นะครับ ครับ ก็มาเจอตัวจริงเสียงจริงครับช่างนิกครับผม โอเคครับผม ก็เป็นแฟนคลับของ Camper Thailand มาเป็นกว่าสองปีแล้ว ครับมาชม การทำงานของช่างของ Lion Camper ที่ทำ Canopy Car ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการติดตั้ง
อ่ะนั่นแหละไม่ต้องถึงนอนนะเอาแค่แหวน
Canopy
อ่ะนั่นแหละ
เรามี Canopy ฝีมือช่างนิกและทีมงาน
จอเลย
ทำงานได้สุดยอดเลยครับ เก็บของได้มากมาย ของ Lion Camper Thailand ครับ สมาชิกที่เป็นชาวแคมป์ ติดตามเพจของ Lion Camper ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับไว้รอพบกัน บน YouTube ของท่องเที่ยวครูแจ้งนะครับ
เต็นท์หลังคา รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหลังคาอ่อนนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ แต่เมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยดู กว้างขวางเลยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็ต้องมา หาเช็คจุดที่มัน balance นะครับ ครับ และในเวลานี้ก็คือการประกอบ Max X Equip ก็ มากครับ ตั้งอยู่บนพื้นฐาน ที่มั่นคงนะครับ เราก็จะมีบ้านเคลื่อนที่เวลาออกแคมปิ้ง แสนสบาย
ตรงนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ
ทดสอบกับสภาพจริงของการใช้ เต็นท์ หลังหลังคารถนะครับ สภาพจริงคือ รับรองฝนตก ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะกางมาตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงขณะนี้ฝนก็ยังไม่หยุด ซึ่ง ดูภายในสภาพแล้ว สามารถป้องกันฝนได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับ Max Equip ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น รุ่น Blackbird อันจริงขอขอบคุณ Max Equip ที่ ได้ให้การสนับสนุนในเรื่องของการ จัด เต็นท์หลังคารถ แบบ หลังอ่อน ขอบคุณ Max Equip นะครับ และ ที่ลืมไม่ได้ก็คือ Lion Camper นะครับ ที่ทำ Canopy ในการติดตั้งเต็นท์หลังคา ในแมตช์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ